ทำศึกสายเลือด นากาตานิ ถลุง นิชิดะ จนขอยอมแพ้รวบแชมป์โลก สอง เส้น คลิป ย้อนดูศึกกำปั้นเดิมพันแชมป์โลก สอง สถาบันระหว่างจุนโตะ นากาตานิแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี พบกับเรียวสุเกะ นิชิดะแชมป์ ไอ บี เอฟ ที่สังเวียนอาริอาเกะโคลอสเซียม โตเกียวเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเกมการชกเป็นไปอย่างดูเดือดกำปั้นทั้งคู่เปิดฉากแลกหมัดกันชนิดไม่มีใครยอมใครตลอดการชกในช่วง หก ยกแรก อย่างไรก็ตามหลังระฆังเริ่มยก เจ็ด เป็นทางฝั่งเรียวสุเกะ นิชิดะที่ตัดสินใจขอไม่ออกจากมุมเนื่องจากมีปัญหาไหล่ขวาหลุดรวมถึงตาขวาบวมปิดก่อนทีมงานนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมาทำให้จุนโตะนากาตานิกำปั้นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรวบแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี และสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ ได้สำเร็จเพิ่มสถิติการชกเป็นชนะรวด สามสิบเอ็ด ไฟต์ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้งไม่เคยแพ้ใคร